วิ่งผ่าน เข้าไปกันทั้งหมด3บัสนะครับ หน้าแพครับหน้าเมือง ถ้าไปถ่ายรูปที่สกายวอล์กได้ที่50 คน เราต้องจองก่อนล่วงหน้าเป็นอาทิตย์นะครับ
เชิญ
วัดศรีประชุมอยู่
เห็นหน้าเห็นตากันแล้วว่าใครเจ้าหน้าที่บัส นะครับใครเป็นผู้ช่วยบัส
รับเองใช่ไหม
เดินทางวันนี้ไหมครับ
นะครับเพราะว่าคือก็อาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้ง2บัสก็คือของผมก็เป็นบัส1กับบัส2ถูกไหมนะครับนะเผื่อบางทีจะได้จิกหัวไปนู่นบอยมานี่อะไรเงี้ยนะครับจะได้สะดวกแต่อยู่ใกล้ๆแหละนะเบอร์ก็เหมือนเดิมครับโทรตามได้เหมือนเดิมนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ยินดีนะครับที่ได้เดินทางด้วยกันนะครับนะก็ถ้าไงก็ ที่นั่งข้างเนี่ยเอาไหนๆพูดแล้วนะพี่แบ๊กแป๊บเดียวที่นั่งข้างด้วยกันเนี่ยก็คือคนนาอังด้วยกันเนี่ยข้อดีคือคนนาอังกับคนที่ไหนเหมือนกันเนี่ยครับคือพยายามอย่าเปลี่ยนที่ข้อหนึ่งคือการไปเที่ยวเนี่ยผมเคยเจอมาแล้วที่เราไปเจอเนี่ยคือพอเปลี่ยนที่ปุ๊บมันก็จะหลงกันพยายามอย่าเปลี่ยนที่ข้อ2ก็คือไปไหนมาไหนก็พยายามไปเป็นคู่บัดดี้
แม่ที่คนนาจะอังนะแต่เราเจอที่นู่นแน่
คิดว่านาจะอังต้องไปคันนี้อย่างเดียวนะครับยังมีเวลาถึงเที่ยง
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่างรับไปแล้วมันจะไป
ครู่หนึ่งนะคะเราจะเข้าสู่พิธีเปิดสำหรับโครงการเข้มแข็งของผู้นำชุมชนเยาวชนและประชาชนในเขตจังหวัดชุมพรนะคะ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่3เป็นรุ่นที่3แล้วนะคะ15นะคะวันนี้หลังจากพิธีเปิดเราจะมีการอบรมให้ความรู้กับทุกท่านนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะคะเราจะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเริ่มต้นการศึกษาดูงานกันนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านนพพรอุสิทธิ์นะครับท่าน ทวีศักดิ์สุทธานินทร์ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตอำเภอเมืองท่าน ปราโมท ดาวเรืองนะครับ <laughs> จำได้แต่ชื่อบางทีนามคุณจำไม่ได้นะครับเพราะท่าน ท่านอยู่อำเภอท่าแซะนะครับครับผมกับผม นายสาพร นาคฉัตรีนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตอำเภอเมืองนะครับขอขอบพระคุณท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านนพพร อุสิทธิ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมและศึกษาดูงานเพื่อสร้างความเข้มแข็งของผู้นำชุมชนและเยาวชนในประชาชนว่าชุมชนเข้มแข็งหมายถึงการที่ประชาชนในชุมชนมีการรวมตัวสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน สำหรับกระบวนการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ในเขตชุมพรครั้งที่ 3 ขึ้นโดยมีวัตถุประสบการณ์สามารถนำมาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 8 กันยายน พ.ศ. 2565 โครงการ อบรมและศึกษาดูงานเพื่อสร้างความเข้มแข็งของผู้นำชุมชนเยาวชนและประชาชนในเขตจังหวัดชุมพรประจำปีพ.ศ. 2565 ครั้งที่ 3 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขต อำเภอเมืองท่านสถาพรนาคฉัตรี ท่านทวีศักดิ์สุทธานินทร์สจเขตอำเภอเมืองท่านสจปราโมทดาวเรืองสจเขตอำเภอท่าแซะ ท่านวัชระศักดิ์แสงหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนรักษาการแทนเลขานุการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรหัวหน้าส่วนราชการ และ สร้างความเข้มแข็งของผู้นำชุมชนและประชาชน ในเขตจังหวัดชุมพรประจำปีงบประมาณ 2565 ในวันนี้นะครับซึ่งจากคำกล่าวรายงานของท่านสจสถาพรนาคฉัตรี นะครับก็จะเห็นว่า นะครับได้จัดทำโครงการอบรมและศึกษาดูงานเพื่อสร้างความเข้มแข็งของผู้นำชุมชน และประชาชนนั้นจะสอดคล้องกับนโยบายแบบปฐมภูมิ แต่เป็นจุดที่ สุดท้ายนี้ขอให้การดำเนินโครงการครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยเพื่อสร้างความเข้มแข็ง ของชุมชนเยาวชนและประชาชนในเขตจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ครั้งที่ 3 ณ บัดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามเก็บเกี่ยว
แต่ละคนแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ปัญหาและอุปสรรค ที่ เราเจอแต่ละครั้งเนี่ยเอามาปรับมาปรุงเพื่อที่จะให้การพาพวกเราไปศึกษาดูงานคือความแตกต่างว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไป นะครับรพ.สต.ที่สังกัดอบจ.เนี่ย เราจะต้องมีการพัฒนาอย่างนายกโต้งพาพวกเราไปศึกษาดูงานนั่งยันนอนยันอย่างเดียวเลยว่าศึกษาดูงานห้ามพาคนไปเที่ยวนะครับเพราะว่าวันนี้นักการเมือง
ประธานในพิธีเปิดแล้วเดี๋ยวท่านจะมีงานต่อในช่วงนี้อย่างที่บอกกันไปค่ะว่าเดี๋ยวท่านนายกก็มีภารกิจอีกที่กรุงเทพมหานครอีกโอ้โหคิว